นี่เคยปลูก อยู่ตรงนู้น
แนวกันชนนี่ก็ ใส่ไปเถอะ10 กิโล นอกแนวกันชนเรา10 กิโลเมตร
นี่ ที่เลาะไม่ใช่อะไร
จากตีนเขาขึ้นไป
ไม่ให้มันโดด ให้มันไกลไง ให้มันไกลพี่ว่าเดี๋ยวมีเวลาพี่ก็จะเล่นอีก
ไฟมันโดดได้ครับ
ฮะ ฟังว่าเอาไปถึงนะไปทำ ทุกอย่างหมักแยกกันทุกอย่างเท่าเท่ากัน เวลาหมัก เอาน้ำให้ท่วม ทุกอย่างน้ำท่วม ใส่ให้ท่วม แล้ว ใช้พอดอ7เติมหน่อย นะ ให้ดีนะแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะไม่มีก็ใช้ได้ แล้วที่ผมจับได้หน่อยนึงก็คือเติมน้ำตาลทรายแดง
อืม
ลงไปสักหน่อย แต่ละถังละถังนะ เติมน้ำตาลทรายแดง แล้ว คนมั่งไม่คนมั่งแล้วแต่สะดวกก็คนรวมกัน มารวมกันแล้วก็ตวงปริมาณไปใช้ ถามว่าห่วงไหมไม่ได้ห่วง เพราะ เราก็ ไปคนไปขอกับเขานั่นแหละเขาก็ห่วงเหลือเกินไอเราก็ประเภทหน้าด้าน คือไปดูงาน เล่าให้ฟังก็ได้ไปดูงาน เขาก็พูดมาเอ๊ะเราก็ได้ปิ๊งไอเดีย เขาพูดแบบเร็วๆอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บใครฟังทันก็ทัน ไม่